สวัสดีครับ ก็เข้าสู่รายการ Super Gamer Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการโหลดแอปเสียตังค์ให้ฟรีนะครับ โดยไม่ใช้ App Store อย่างแรกนะครับ เข้าไปใน Safari แล้วพิมพ์ไปว่า www.vshare.com นะครับ โปรแกรมนี้มันจะชื่อว่า Vshare นะครับ ก็เนี่ย มันจะชื่อว่านี่แชร์หน้าตามันแบบเนี้ย ก็กดดาวน์โหลดไปดิ ทีนี้มันเป็นดาวน์โหลดแบบ unjailbroken กับ jailbroken ถ้าเกิดเครื่องคุณ jailbreak ก็กด jailbroken แต่ถ้าเครื่องคุณไม่ได้ jailbreak ก็กด unjailbroken ไป เครื่องผมไม่ได้ jailbreak นะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอย่างนี้ก็กดติดตั้งนะครับ ทีนี้มันก็จะติดตั้งให้ เสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่แอปก็กดเชื่อถือได้ กดตกลงไปนะครับ ก็มันก็จะมีเกมขึ้นเต็มแบบนี้เลย สมมุติ ถ้าเราอยากโหลดเกม Minecraft นะครับ ก็ Minecraft นี่มันจะเสียตังค์ใช่ไหมใน App Store มันประมาณ$6 ซึ่งก็พิมพ์ไปว่า Minecraft Pocket Edition นะ ทีนี้มันจะโหลดฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ ของจริงเลยนะเนี่ย เป็นโปรแกรมที่สะดวกมากในการโหลดแอป ไม่เสียตังค์เป็นฟรี กดดาวน์โหลดไป ก็จะขึ้นว่า installing ก็ไปดูที่หน้าดาวน์โหลดเรานะครับ ก็จะดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว แล้วพอโหลดเสร็จมันก็จะขึ้นว่าดาวน์โหลดไม่ ก็ดาวน์โหลดไป ทีนี้ผมก็ จะไม่รอแล้ว ก็ปล่อยให้มันโหลดไปเรื่อยๆ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้รายการ Super Gamer Channel ก็ขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ